สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับคุณนัทครับเรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้มาที่ปรานบุรีครับ Outing Trip ครับของ Fitwhey ครับ
มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
สามวันนี้มีกิจกรรมเยอะมากครับ
ก็จะมีกิจกรรม Gladiator ประกวดสาวฮาวายหนุ่มฮาวาย
สนุกดีนะครับปีนี้เป็นปีแรกที่เราจัดกิจกรรมนี้นะครับก็เหมือนกับเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันเนี้ยมาร่วมกิจกรรมกัน
ได้ร่วมสนุกกับทุกๆคนนะคะ
กินเต็มที่เล่นเต็มที่ work hard play hard นะครับผม
หลักๆวันแรกเลยมาถึงนะครับผมมานั่งรวมพลการรวมตัวกันแล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อแบบสร้างความความรู้จักกันอย่างเงี้ยครับผม
รู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้น
กิจกรรมวันที่สองเลยครับ
อ๋อซิทอัพค่ะเพราะว่ามดไม่ได้ทำอะไรเลย
Gladiator ค่ะ
Gladiator นะครับ
Gladiator เนี่ยครับ
Gladiator ครับ
Gladiator
Gladiator ครับ
Gladiator ชอบด่านสุดท้ายครับเพราะว่าผมถนัดที่สุด
แต่ด่านที่ผมว่าเหนื่อยสุดคงด่านลงทะเล
ตอนบวกเลขอะค่ะ
ม้วนตัวกับลงทะเลเนี่ย
ใช้แรงเยอะ
กิจกรรมครั้งนี้นะคะ ได้ความสนุกความสามัคคี แล้วก็ได้เห็นเจ้านายอีกมุมมองหนึ่งอะค่ะ
friendly แล้วก็น่ารักมาก
พลังเยอะมาก
ปลื้มมากเลยครับในตัวเจ้านาย
ขอบคุณคุณแดนนี่นะครับที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ได้ร่วมทำกันได้รู้จักทุกคนในบริษัทดีมากขึ้นนะครับ
เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทนี้เลยครับ
เห็นทุกคนเต็มที่มากเลยค่ะ
โอ้ love love Fitwhey มากเลยค่ะ
ผมรักที่นี่มากครับ
อยากให้จัดบ่อยๆเลยค่ะ
วันละสองสามรอบบ้าบ้าเยอะไป
ก็ครั้งนี้ก็สนุกดีค่ะ เป็นครั้งแรกที่ Food Global เราจัดทริปมาสัมมนาที่ต่างจังหวัดกันนะคะ ก็ดีใจที่ก่อนมาเนี่ยคือพนักงานถามว่าสรุปว่าปีนี้เอ่อเราจะไป company trip กันไหม เรายังจัดกันอยู่ไหม ก็ไม่ลังเลเลยค่ะ ก็เลยตอบบอกว่าจัดแน่นอนค่ะ
ครับของผมก็ดีใจครับที่จัดเกมแล้วก็มีคนให้ความร่วมมือในการเล่นแล้วก็ช่วยเหลือกันดีนะครับ ที่ผมค่อนข้างรู้สึกดีมากก็คือว่าทุกคนไม่ว่าจะไหวไม่ไหวอะไรยังไง แต่ก็วิ่งจนสุดนะครับผมโดยเฉพาะบางคนก็ถึงกับล้มแล้วก็เหนื่อยแล้วก็เป็นลมก็ยังสามารถที่จะลุยสู้กันต่อไปได้นะครับผมสมองเนี่ยจะยอมแพ้ประมาณร้อยครั้งก่อนที่ร่างกายจะยอมแพ้จริงๆหนึ่งครั้งนะครับอยากจะให้ใช้สปิริตแบบนี้นะครับผมในการทำงานแล้วก็ในการแก้ปัญหา
ได้ยินแว่วๆจากคุณแนนนี่นะคะว่าทริปหน้าจะจัดต่างประเทศ ก็เดี๋ยวประเทศไหนเดี๋ยวรอดูกันค่ะ
ครั้งหน้านะครับผมมีมีดมีไฟแน่นอนนะครับผมตาม request ของเอ่อคนบางคนนะครับผมอยากจะให้ลองมาเจอดูนะครับผมครับก็ขอเชิญชวนนะครับ
ฟิตเวย์พวกเราไม่ใช่คนขายเว้ย